สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้มีบ้านพักตากอากาศสองหลังนะครับ แล้วก็สระว่ายน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกสนามหญ้ามาฝากท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่ทีเดียวนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศ ขายบ้านพร้อมที่ดินแม่ริมเชียงใหม่นะครับสองหลังพร้อมสระว่ายน้ำขนาดเล็ก เป็นบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และก็เรือนรับรอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ที่ดินขนาด หนึ่งไร่ยี่สิบสี่ ตารางวา บ้านหลัง สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ห้องรับแขกขนาดใหญ่ และก็มีเรือนรับรอง มีที่จอดรถ สถาปัตยกรรมและการออกแบบดีไซน์เป็นสถาปัตยกรรมไทยพม่านะครับ มีสนามหญ้าขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำขนาดเล็ก ครัวนอกพร้อมเตาอบ อยู่บ้านริมใต้สายธาร สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีสายน้ำผึ้งออร์คิดนะครับ เป็นสวนกล้วยไม้ โรงแรมโฟร์ซีซั่นเชียงใหม่ ปางช้าง สวนเสือ เสนอขายที่ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทครับท่านผู้ชม เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ อยู่ที่แม่ริม แม่ริมนับว่าเป็นอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะสวนดอกไม้นะครับ อยู่ที่เหมืองแก้วก็มีเป็นสิบกว่าสวนนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีสวนพฤกษศาสตร์ สวนพฤกษศาสตร์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ แล้วก็เป็นที่ที่ไปม่อนแจ่มนะครับ แล้วก็ทางไปแม่แตงก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางไปอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทางไปดอยอ่างขางนะครับ อำเภอฝางนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของแม่ริมนะครับ ศักยภาพของแม่ริมก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากทีเดียวนะครับ อยู่ใกล้สนามกีฬา อยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศสองหลังครับท่านผู้ชมครับ มีเรือนรับรองด้วยนะครับ มีสนามหญ้าก็น่าสนใจนะครับ สมน้ำสมเนื้อกับราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทครับท่านผู้ชม ท่านที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ จะมีสินทรัพย์และก็ที่ดินสวยๆดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จากร้อยแปด Channel ครับ สวัสดีครับ ร้อยแปด Channel รับบริการโปรโมท การซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน โปรโมทร้านค้า ร้านอาหาร บ้านเช่า ที่พักโรงแรม ทั่วประเทศ นำเสนอผ่าน YouTube Facebook ไลน์ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม สอง ไลน์ ไอ ดี แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ซี เอ็ม พบกันนะครับ